สวัสดีครับทุกๆคนที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับ วันนี้พ่อน้องชานิสาจากช่อง Chanisa Family นะครับ เราจะมารีวิวนะครับไอเทมใหม่ที่ได้มานะครับ เป็นตัวอย่างสินค้านะครับ เป็นฝาครอบล้อนะครับ สั่งมาจากที่ประเทศจีนนะครับ เป็นแบบโครเมียมนะครับ ในไทยหาซื้อยากนะครับก็สั่งเองเลยดีกว่านี่นะครับ เดี๋ยวเอาออกมาดูทีละชิ้นเลยดีกว่านะครับ เป็นฝาครอบล้อขนาด 13 นิ้วนะครับ ตรงรุ่นกับของโวหรือเปล่าวะ <laughs> ไม่แน่ใจนะครับ ยังไม่ได้ลองใส่เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะแกะมาให้ดูทุกชิ้นเลยนะครับ นี่นะครับ ฝาครอบล้อนะครับ 13 นิ้วนะครับ นี่เลย 2 ชิ้นแล้ว3 ชิ้นแล้ว จะใส่ได้พอดีหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับ นี่แกะกันสดๆเลยนะครับ แล้วก็ 4 ชิ้นแล้ว นี่ครับ โอเค เดี๋ยวจะทำการใส่เลยนะครับ อาจจะไม่ได้ถ่ายตอนใส่นะครับ มันใส่ต้องใช้2มือนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ หลังจากที่ใส่เข้าไปในเจ้าล้อ 13 นิ้วของเจ้าโวคันนี้นะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนล้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝาครอบนะครับ 13 นิ้วนะครับ ก็ใส่ได้พอดีนะครับ แล้วก็ใส่ง่ายกว่าของเดิมด้วยนะครับ ล้อโครเมียมนะครับ ฝาครอบล้อขอบ 13 นิ้วของเจ้าโวคันนี้นะครับ ว้าว ก็อาจจะต้องหาตัววงแหวนสีขาวมาคาดหน่อยนะครับ เพื่อเพิ่มความมีมิตินะครับ ตอนนี้มันจะล้นๆนิดหน่อยนะครับ จากเท่าที่ดูนะครับ แต่ก็ถือว่าสวยงามมากนะครับ ดูคลาสสิกขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ ว้าว เป็นยังไงกันบ้างครับ ล้อฝาครอบล้อเรโทรนะครับ แบบโครเมียม 13 นิ้วใส่เจ้า Volt EV คันจิ๋วนะครับ